ครับผมก็สวัสดีในวันสงกรานต์ครับผมเป็นวันสงกรานต์หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยครับผม เดี๋ยวมาดูเชิญชมของวัน สงกรานต์นี้ครับผมผมไม่ค่อยสบายก็เลยไม่ค่อยได้ออกมาทำงานครับผมก็ ขอบคุณนะครับผมที่ยังเข้ามารับชมตัวนี้ดอกก็เป็นไม้ที่ดอกใหญ่ประมาณนี้นะครับผมดอกชูตั้งใช้ได้นะครับผมก็อันนี้จะเป็นโคน รากใหญ่นี่กระถางใหญ่นะไม้กระถางใหญ่ อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวนี้ครับผม เขาเรียกว่าจี้เพชรนะตัวนี้ครับผม อันนี้จะเป็นไม้ที่ดอกสวยต้นนี้ครับผม อันนี้จะดอกสวยมากนะต้นนี้ อันนี้จะเป็นทองใหญ่นะเหลืองทองใหญ่ ประมาณนี้นะ ไม้โครงสร้างสวยนะสมบูรณ์ อันนี้ไม่สูงมากนะกำลังพอเหมาะเลย ตัวนี้ก็จะเป็นไม้สีแดงนะเป็นไม้โซนสีแดง ประมาณนี้นะครับผม แต่ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ที่สมบูรณ์ลำต้นโครงสร้างสมบูรณ์นะ อันนี้กระถางใหญ่นะอันนี้คือแปดนิ้วนะอันนี้คือแปดนิ้วอันนี้ไม่ใช่แปดนิ้วไม้ก็ประมาณนี้นะแต่ไม่ถึงกระถางนะ ถ้าแปดนิ้วต้องกระถางแบบนี้ อันนี้จะ เป็นลูกไม้สีชมพูนะ เป็นลายกระหนก ชุดนี้ครับผมก็หนึ่งต้นสองต้น สามต้นสี่ต้นห้าต้นหกต้นหกต้นนี้รวมส่งทุกอย่างแปดร้อยบาทนะครับผมหากท่านไหน จะลองเอาไปเลี้ยงดูนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาเยี่ยมชม จากนี้ผมก็มาเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ